ในการแข่งขัน Thailand Long Drive Championship 2019 ที่ผ่านมานะครับ นักกอล์ฟเฉลี่ยแล้วเนี่ยตีกันไกลขึ้นเยอะเลยครับ แชมป์ของ Thailand Long Drive Championship 2019 นี่นะครับ โปรบอลอิทธิศาสตร์นำเลิศ ได้เฉลี่ยอยู่ที่ 360 หลาครับ แล้ว ball speed ของเขาเนี่ยแตะ 200 ไมล์ต่อชั่วโมงเลยครับ โปรบอลเขาตอบผมว่าเขาได้เอาต้นแบบของวงสวิงนะครับมาจากรอรี่แมคเกรอยนะครับเจ้าของแชมป์เมเจอร์หลายรายการเลยทีเดียวครับ และเป็นอดีตหมายเลขหนึ่งของโลก เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์อย่างใกล้ชิดกันเลยนะครับ ว่าวงสวิงของทั้งสองท่านนี่นะครับใกล้เคียงกันอย่างไรครับ ทางซ้ายครับรอรี่แมคเกรอย ทางขวาโปรบอลอิทธิศาสตร์ดำเลิศรอรี่แมคเกรอยนะครับตอนเขา set up นะครับองศาในการยืนนั้นอยู่ที่ 152 องศา หลังจากนั้นเนี่ยผมจะขีดเส้นไว้ตรงหมวกนะครับของรอรี่แมคเกรอย แล้วก็ shaft plane ถ้าสังเกตดีๆนะครับรอรี่แมคเกรอยนะครับ ตอนเขา backswing กลับไปเนี่ยเขารักษามุมนะครับแล้วก็ความสูงของวงสวิงได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ตอนลงมานะฮะท่านผู้ชมครับ key มันอยู่ตรงนี้ครับเขาย่อตัวลงมานะฮะอยู่ที่ 119 องศา คือแปลว่าเขา squat ลงมา dip ลงมานิดหนึ่งครับ หัวเขาด้วยครับ ลงมาหน่อยหนึ่งพูดง่ายๆคือเวลาเรา drop ตัวลงมานะครับ เหมือนกับเราชาร์จพลังนะครับ โหลดมาที่ด้านขวา ก่อนที่เราจะดีดและยืดออกไปครับ เทคนิคของรอรี่ที่โปรบอลนำมาใช้นั่นคืออะไรนะครับ ตอนที่เรา set up จะตี driver นะครับ แน่นอนอยู่แล้ว เราจะต้องเอนแกนนะครับมาทางด้านขวาเล็กน้อยนะครับ น้ำหนักอยู่เท้าขวานิดนึง แล้วพอเรา backswing กลับไปครับ เราจะมีความรู้สึกว่ามันแน่นนิดนึง ตอนเราลงมาครับ เทคนิคของรอรี่กับโปรบอลก็คือการย่อเข่าขวาลงมานะฮะแล้วหัวเราก็จะ drop ลงมาเล็กน้อย อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเรา backswing กลับไป โหลดลงมาเนี่ย เข่าขวาเราจะย่อลงมาบวกกับหัวของเราเล็กน้อย แล้วพอเราปะทะลูกนะครับ shaft plane ของเราจะอยู่สูงนิดนึงครับ หรือมันที่เรียกว่าโหลดแล้วก็ดีดออกไปครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะฮะ ball speed นั้นออกมาที่ 163 ซึ่งก็ใกล้เคียงกับพวก Touring Pro ที่เล่นอยู่ในทัวร์นะฮะ แล้ว launch angle ครับ 16.7 นะครับ แต่ back spin นะครับ 1,470 ครับ ซึ่งถือว่าเป็น launch angle ที่ใช้ได้เลยทีเดียวครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากเพิ่มระยะอีกสัก 5 หลาหรือ 10 หลานะฮะ ลองเอาเทคนิคของ Rory McIlroy แล้วก็แชมป์ Thailand Long Drive Championship 2019 โปรบอลอิทธิศาสตร์ดำเลิกไปใช้ดูนะครับ ไปลองทำดู